พันธุ์หยังนี่หั่น
อันนี้พันธุ์กี้ผสมป้า
พันธุ์จี้ผสมหมูป่า
เนี่ย
เบิ่งหมูเพิ่นก็เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะโอ้ยเพิ่นน่ะ ท้องติดดินเลย โอ
ได้ขี้หมูใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้ใส่กล้วยแล้วก็
้ อื มพุ่นน่ะ
เอาไว้เพิ่นกินคือเก่าหั่นล่ะ
ท้องเพิ่น
หมุนเวียนครับ
โอ้ คัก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 
เวียนหมุนเวียน
เอาหยังให้เพิ่นกินอาหารสด
ได้เบิดเลย
เอ็ด
ต้นกล้วยหญ้า
โอ้กินหมดซุอย่าง
แล้วก็หัวอาหารเสริมแน่เพราะหัวอาหารมันมีครบเนาะ
อืม
วิตามิน
โอ้ยต้นหมากทุเรียนเพิ่นก็ครับพี่น้องพุ่นน่ะ
ก็ใส่เบาๆนี่หลายสายพันธุ์ครับ
อืมอันนี้คือตัดยอดซั่น
อันนี้เป็นดวงเจาะตัว
บ่
ดวงเจาะอะไรก็เลยเลยตัดตัดเลี้ยงยอดใหม่
โอ้ดวง ดวงเจาะนี่คือตัดแบบนี้เนาะ
เอาเอายอดเออ มันดวงเจาะแล้วมันหนาวทางในเฮายามันล่ามเป็นโรคเฮาเลยตัด
โอ
ตัดเหลือ้หลายออกก่อน
อืม
เนี่ยอันนี้อันนี้ตามรูปเลยครับ
นี่ My Heart
สร้างมาทั้งเบิดอันนี้ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
โอ้
อันนี้ต่างประเทศ
อื
เฮ้ยดอกเพิ่นก็เป็นแบบนั้น
ม โธ่
เห็นบ่คันคันพื้นเอ็ดโล่งๆนี่
อันนี้เก็บขายหมดแล้วเนาะ
เฮาตัดเอาลูกมัน
โอ้ บ่โอ้เพิ่นออกใหม่เพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะ
นี่เฮาสิตัดให้มันเหลือเหี้ยนๆแบบนี้ล่ะตอนเฮาเอาลูกน่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็สิปลงยอดออกมาพร้อมพร้อมดอก
โอ้ว่าแต่ตัดยอดปุ๊บนี่เพิ่นสิปลงใหม่เลย
แม่น
ออกหมากออกหยังใหม่เลย
แม่นเฮาตัดแล้วมันก็เอาะเต็มคือเก่ามันบ่ตายนะ
โอ้
งดน้ำ ก่อนสิตัดเอามาน่ะงดน้ำเกือบยี่สิบมื้อยังบ่ตายเออ
ยี่สิบมื้อ โอ
แล้วก็ตัดเอามานี่มันเริ่มออกมาแบบนี้
้ อื มเป็นจั่งซี้เนาะ
อ่านี่มันออกมานี่มันก็สิเริ่มใหญ่มันดกห้ลายเฮาต้องเอาลูกอ้อ
โอ บ่คันมันดกน่ะ
นี่เฮาต้องตัดอ้อนี่มันดกหลายโพดน่ะ
อันจั่งซี้หั้น
เออนี่ดกหลายโพด
โอ
เฮายังบ่มีเว้ลาซอยเลยเฮาเฮานี่มันดกหลายเด้
บ่
เออนี่มันออกมา
ซอยนี่คือเราซอย
ลูกงามๆลูกลูกขี้หลายลูกน้อยๆลูกหยังแล้วก็ให้มันเหลือโป่งๆน้อยๆไว้
เอาจั่งใด โอ
แล้วลูกที่เหลือก็สิขยายใหญ่
้ อื
คันเฮาไว้ทั้งเบิดนี่มันมันก็สิบ่ใหญ่
ม มันสิบ่ใหญ่
ใหญ่มากก็เบียดกัน
โอ้
อันนี้ของญี่ปุ่นคือกัน
โอ้เคยได้กินตั้งแต่อั่น นำมันเขาดองขายเนาะ
เออ
รถขายอั่นมักยมดองมักอั่นองุ่นดอง
มาเห็นของแท้ เอาคุณเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
<laughs> บ่เคยเห็นต้นจักเทื่อโอ
เฮ็ดไว้เฮ็ด้ไว้เออเฮ็ดไว้เดี๋ยว
อันนี้นั่น เฮ็ดไวน์เลย
กินกันเออ
โอ้คือพันธุ์นี้เนาะ
ชีรา นานพันธุ์ชีรา
ไวน์องุ่นน่ะ
เออสกาลอตตา
อืม โอ้
นี่ละดอกมันต้นมันเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ
อัน้นี้คิมสัน
เฮ็ดเป็นเนาะเจ้าเนาะ บ่ธรรมดาเด้อนี่ อันนี้จักปีซะ
พอกันครับ
ตัวนี้ก็ สองปีส่ำกัน
เออหลายสองปีก็ทำกัน
อ๋อ
ดอกดอกมันเป็นแบบนี้สิเริ่มบานละ
แบบนี้
ก็แล้วแต่ตามสภาพ
แบบนี้ที่ของเจ้าอันนี้มันมันขาดเลยท่านได้ใส่ไหมบ่
แม่นแม่นมันขาด
โอ้แสดงว่าเพิ่นปลูกหลายปีเนาะมากกว่าสองปีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ มัน
ผ้าใบเพิ่นก็ขาดแล้วครับ
มันคุมมาต่ำ ต่ำโพด
บ่
คุมมาต่ำโพด
ถ้าแบบนี้คือเฮาก็ต้องเอ่อรักษาเรื่องแมลงแม่นบ่
แม่นอันเด้
เพราะว่าเฮาบ่มีมุ้งมีหยังนี่
ใบพุ่นยอดหยิกเบิดละ
อืม
ใบพุ่นยอดหยิกเบิดละเพราะว่าเราบ่ได้พ่นยาเลยช่วงนี้เราไปเฮ็ดงาน
อืม
ข้างนอกนี่มันมันสิกิน
จะมีแมลงมีหยังเนาะโอ
มันสิกินไปนี้
้
เราต้องพ่นยา ยานะมันมันก็บ่ได้อันตรายอย่างที่เราเข้าใจคันเราเข้าใจนะมันมันมันก็บ่ได้อันตรายปานนั้น
อืม เออ
คือ
ยาหั่น
คือยามันก็สลายแค่สิบ สิบมื้อเจ็ดมื้อก็สลายแล้ว
อืมโอ้
มันอันตรายตอนคนพ่นนี่ล่ะ
อืม นี่เป็นจั่งซี้เนาะ
เราต้องป้องกันไว้แม่น
เป็นออกพวงออกหมากออกมาเป็นจั่งซี้ครับ
เพิ่น เพิ่นสิบาน บานแล้วก็เพิ่นสิสลัด
อืม
อันอันนั้นอ้อเดี๋ยวๆๆๆมันสิบานเต็มที่แล้วมันมันสิปิดมาเองเลย
แบบนี้หั่น โอ
มันสิผสมเกสรของมันเอ้ง
โอ้
นี่ล่ะต้นองุ่น
แสดงว่าการดูแลรักษาก็บ่ยุ่งยากปานใดเนาะ
ก็มันรายละเอียดมันหลายแต่ว่าถามว่ายากบ่บ่ยากดอก
รายละเอียดมันหลาย เออ
แต่รายละเอียดเราต้องใส่ใจมัน คือคันเราถิ้มไปปะไปเราบ่มีเวลาดูแลมันแมลงลง
อืม อืม
เพลี้ยไฟลงบัดนี้ตอนยังน้อยจั่งซี้เราก็ต้องพ่นพ่นป้องกันไว้
เออ
แต่ว่าพอมันใหญ่แล้วเราก็ปล่อยละ
อื
เพราะว่า
ม
อ่อนอ่อนยอดอ่อนอ่อนลูกอ่อนอ่อนนี่แมลงเพิ่นสิมักเข้ามากินมาดูดน้ำเลี้ยงมัน
แมงหั่น
นี่ยอดไปนี่นี่เพิ่นสิเข้ามากินนี่
แบบนี้นั่น
เออนี่ยอด
มักขนาดแม่นบ่แบบนี้
มักเลยแหละนี่
โอ
อันนี้ดอกใก้ล้สิบานแล้ว
อื
ครับ
มเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้เนาะ
มันใหญ่เร็วเดะ เออ มันใหญ่เร็วแป๊บเดียวมันก็บานแล้ว
โอ
เราต้องเอาให้ทันน่ะตอนที่มันใหญ่ออกมาน่ะมันมันใหญ่เร็ว
้ โอ้ ข้อยเห็นหมากเงาะแหม
เด้บักเงาะ
พุ่นน่ะหมากเงาะเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะอันนี้ปลาทุเรียนเพิ่นอืมโอ้เป็นหมากจั่งซี้เนาะต้นน้อยๆกะ
เป็นเดะแต่ว่าเราก็บ่อยากให้มันติดเดี๋ยวไปเบิ่งที่มันก็หากะจับหมากไป
ไส
ส่วนต้นพุ้นน่ะเฮ็ดเอาก่อนหมู่
อืม
ดกเต็มต้นเลย
ตกเต็มต้นเลย
อันนี้เพิ่นกำลังหากำลังจับหมากกำลังขึ้นลูกกำลังขึ้นลูก
โอ้ กำลังขึ้นลูกเนาะแบบนี้หั่น
อืม
อืมจักปีนี่ส่ำนี้
อันนี้สามปีปลูกตอนไปนอก
ปลูกตอนไปนอก
เออแต่ว่า
อ๋อ
มันก็บ่ได้ดูแลบ่ได้รดน้ำเต็มที่เนาะ อันนี้หากะมาต่อใส่ทีหลังว่างผมมานี้
อืม น้ำสปริงเกอร์นี่หั่น
เออหัวสปริงเกอร์นี่
โอ้ยเต็มต้นเลยครับพุ่นน่ะมะเงาะครับมะเงาะพันธุ์หยังนี่
ท่านโรงเรียน
พันธุ์โรงเรียนเงาะโรงเรียนเนาะ
ธรรมดานี่เออหัวโรงเรียนกรอบหวานเดะ
โอ้
กรอบหวานแล้วก็เนื้อร้อนเนื้อแห้งเนื้อหวานดี
อืม ได้ได้ได้ขายตั้งแต่ปีใด
อันนี้บ่ได้ขายดอกบ่ทันบ่ทันดอก
บ่ทันบ่
บ่ทันเอากินในครัวเรือนแจกจ่ายพี่น้องนี่ล่ะ
โอ้
ครับ
ทัน
ครอบครัวเราครอบครัวใหญ่
ผล ผลผลิตทันได้หลายก็เลยทันได้ขาย
ท่านท่านได้ขายเออท่านได้ขาย
อ๋อ อันนี้ก็มาเงาะหมดเนาะแถวนี้เนาะ
เราก็บ่ได้ซื้อกินนะ
อืม
ปีนี้เราก็บ่ได้ขายแล้วเรากินไปเรื่อยๆมันบ่ได้สุกเทื่อเดียวนะ
เออ โอ้ มัน มันทยอยสุก
แม่นทยอยสุกเข้าสีแดงสีส้มมันก็เราก็ทยอยเด็ดไปกิน
อืม อื
เออ มันสุกเราก็เด็ดไปกินเราได้กินคุมื้อกินจากต้นนะ
ม ป๊าดโถ โถ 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 อ
นี่ตัวนี้เอาเอาก้อนหมู่
ืม ตัวนี้นั่น
เออ
โอ้ ดกคักอีหลีพุ่นน่ะ
มันก็มี เทคนิค
ป๊าดโถ
การงดน้ำการน้ำสำคัญ
งามหั่น
เวลา เฮ็ดเอาหมากไม้หรือว่าต้นไม้นี่น้ำสำคัญ
อืม อีก
ปลูกไม้ผล
อีกจักเดือนเพิ่นจั่งสิใหญ่สิอันนั้น
ก็อีกประมาณสักสองเดือนครับ
อีกสองเดือนเนาะ
อ่าสองเดือนก็เริ่มเริ่มสุกเริ่มแดงแล้วเออื
อ่านับนับจากนี้หั่น อ ม โอ้ นี่ปั๊มซัมเมอร์ก็อยู่นี่
มีอันนี้ซัมเมอร์
อืม
อันนั้นโซลาร์เซลล์
โอ
อันนั้นปั๊มจากบ่อ
้ โอ
นะครับ มีมีสามตัวคือบ่ให้ขาด
้ มี สายไฟหลายอย่างตัวซั้นนี่เนาะ
แม้นก็คือตัวใดมัน
อืม
มันอันนั้นเราก็คือตัวนั้นปั๊มสีเราก็เอาใช้ตัวนี้ทดลองอันใช้ไป
เออ โอ
มันก็
้
คือเราต้องต้องมีความพร้อมไว้หั้นนะ
อืม โอ้ ทุเรียนต้นนี้ใหญ่คักเนาะ จักปีนี่ส่ำนี้
อันนี้สองปี
อันนี้สองปี
สามเดือน
สองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนเบิดเลยครับต้น
แถวนี้ฮะ
เออ
โอ้
มันหลังซื่อๆเดะ
บ้า
ถ้ามันบ่หลังน่ะมันคือนี่คือต้นที่เสียเกือบตาย
มันมีต้นใหญ่ต้นน้อยผิดกันเนาะ
แม้นมันหลัง มันหลังเพราะว่ามัน
อื ม
ก็การดูแลเพิ่นตอนตะกี้เนาะมันก็ยังบ่ถูกต้องไง
เออ อ๋อ
ก็เลย
พุ่นน่ะ โอ
อันนี้ใบชุดใหม่เอามาแล้วก็ใบเก่าเพิ่นก็หลวงตัว
้ ใบเก่าหล่น
ใบเก่าเหลือง ใบใบตัวนี้มันก็สิใหญ่แล้วก็แผ่
อืม อืม
นะครับ มันมันเริ่มเป็นฟอร์มแล้ว
คันเป็นปุ๋ยเป็นหยังเดะ ให้ปุ๋ยอิหยังเพิ่นแหน่
เน้นเน้นปุ๋ยหมักกันต้นอายุประมาณปีสองปีแบบนี้
ปุ๋ยหมัก ขี้หมูขี้หยังนี่ล่ะติ ขี้งัว
ปุ๋ยแล้วแต่ขี้หมูแฮ่งดีครับ
ขี้หมูขี้งัวนี่เนาะ
ขี้หมูก็โรยไว้ไกลๆขาบ่มักขาบ่มักต้องโรยไว้ไกลถ้ามักก็ใส่ไปเลย
อืม เออ เออ โอ้ คันหมักแล้ว
เออ อืม แล้วก็ซื้อปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาใส่นำ
โอ
มันเริ่มใหญ่แล้วเราก็เราก็เริ่มใส่สูตรปุ๋ยบัดนี้
้ อืม
เริ่มสร้างโครงสร้างสร้างต้นให้มันสมบูรณ์แข็งแรงเฉพาะอินทรีย์อย่างเดียว้มันก็มัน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 อาหารมันบ่พอ
โอ อ๋อ
เราต้องใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ปุ๋ยเคมีเข้ามารวมนำครับใช้คู่กันไป
อืม ครับ โอ
มันถึง้จะสมบูรณ์ระบบรากมันจะเดินดีนะครับลำต้นก็แข็งแรง
อืมแม่นหมดเนาะเจ้าปลูกทุเรียนมาตั้งแต่ทางหน้าพุ่นเนาะ
ตั้งแต่โคนฮอดที่ละครับอันนี้ฮอด
โอ
อัน้นี้เป็นที่ผม
สวนยางนี่ก็ของเจ้าบ่
นอนนอนอยู่หน้าเลย
สวนยางนี่ก็
ส่วนยางนี้ของน้องชาย
ของน้องชาย
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวฮอดนี้ฮอดนี้
เอาเจ้าอยู่จักคนใส่อยู่นี่
อยู่ผมผู้เดียวเห็นแล้ว
บ่
กับลูก
เอาแม่เจ้าหั่นอยู่หันอยู่ในบ้าน
เนี่ยเราก็อยู่เฮือนอยู่เฮือนแล้วก็นอนหน้าเนี่ย
เออ
แล้วแต่อารมณ์เพิ่น
โอ
ไปใส่ก็ได้
้
คือแบบ
อืมเจ้าอยู่นี่กับลูกเนาะ
เออข้อยก็เพราะว่าข้อยงานข้อยอยู่สวนข้อยก็เลยมานอนหน้าเลย
อื
เครื่องมือมันก็พร้อมแล้ว
ม แต่ก็ใครอยู่เนาะมีไฟฟ้ามีหยังพร้อมเนาะ
มาโถนี่มันปลูกจนมันเฒ่าแล้วนี่
เอ
เฒ่าปล่อยละแต่ก็เก็บกินเรื่อยๆอยู่
อ ทั่วกะ โอ้
โอ้มันดกได้ปลูกต้นนี้ก็ได้
โอ้ พุ่นน่ะเบิ่งทางนี้มีหมักฮุงมีหมดซุอย่างเลยเนาะ
โถอันนี้อันนี้สิเฮ็ดหม้องนั่งเล่นนี่
อันนี้หั่น
สิปรับปรุงหม้องนั่งเล่นเฮ็ด
อ๋อ
ค้างนี่อย่างมากแล้วก็ให้องุ่นเลื้อยขึ้นไป
อืม
ตรงนี้นะครับ
อิหยังใส่อยู่ในบ่อเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงแหน่แดง
จอก แหนแดง
เออนี่แล้วเอา
อันนี้หั่น
เอาให้หมูกิน
อันนี้หั่นเอ้า
เออหมูเอาให้หมูกิน เอาให้ปลากินนี่
อืมเป็นแม่นบ่
ทีมทีมลงสาเอออันนั้นก็
กินดีคักล่ะติ
กินกินครับ นี่
อ๋ออืม
เป็นแอ่งน้ำเขาก็เอานั้นไว้
อันนี้คือระบบโซลาร์เซลล์เนาะ
เออ อันนี้
โอ้
ต้นองุ่นเนี่ยเขาเขาสิเฮ็ดค้างนี่เลยให้มันเลื้อยขึ้นไปเทิงแล้วเป็นหุ้มมองนี้
อันนี้นี่ อันนี้หั่น
เออ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นหม้องเดินหญ้าหม้องหยังให้นางเล่น
อ๋อ
แถวๆนี้แหละครับ เออ
อืม
อันนี้แดงเต็มแล้วนี่
อันนี้หั่น
ประมาณอาทิตย์เดียวมันก็เต็มบ่อนี่
เอาโอ
เต็มบ่อนี่เฮาเฮาก็ซาว
้ ซาวใส่จั่งซี้แล้วก็ไปให้
ไปทิ้งลงสระ
ให้ลงสาเลย
เออ ให้หมูก็ได้
หมูก็กิน
เออ
ปลาก็กิน
แม่น
เอาโอ
เป็นปุ๋ยได้พ้ร้อม
อื
โอเคไนโตรเจนอย่างดีได้ใส่ให้ต้นไม้เขียว
ม โอ้ เบิ่งสวนครับบ่สามารถเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วได้เด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าสวนเพิ่นใหญ่เพิ่นกว้างอีหลี
ชมพู่มะขามหวาน อันนี้ อันนี้เราไม่ได้ดูแลมัน
เพิ่นหมักโม่โอ้หมักแตงโมเออมะขามหวานก็มี
ห้อยเลย ขามหวานมะม่วงมะม่วงกับมีหลายสายพันธุ์
โอ้
นั้นดอกไม้สีทองนั้นดอกไม้เบอร์สี่
พุ่นน่ะ อืมนี่ชมพู่นั่น
ชมพู่ก็กินหลายรอบละ
นี่หั่น
อันนี้ชุดที่สอง
อื
ชุดแรกเบิดละ
ม แรงหมดอันนี้คือชุดที่สองเนาะ
เออครับ
โอ้หมากชมพู่หรือหมากขาว
อ่า ที่เฮาซื้อกินตลาดนะหน่วยสีแดงๆอะนะ
อ่า โอ้
ทับทิมอะนะ
ทับทิมหั่นเนาะ
หวานอยู่เด้อ เออ
โอ้นี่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 
อ่าแต่มันยังน้อย
อ๋อ
อันนี้มันทันได้สุก
โอ้ อื
ชุดชุดที่สามแล้วนะอันนี้มะขามหวานพันธุ์หยังวะ
มพุ่นน่ะ ขามหวานคือพิลึก
พันธุ์ พันธุ์ตะแปะอีกละ
คือพิลึกแท้พุ่นน่ะ
ขามหวานพันธุ์ตะแปะอันนี้
โอ้ดกคักดกแน่
คันส้มกับโคนเลย
คันส้มหั่น
อืม รอเบิ่งรอทำมันสุก
<laughs>
อันนี้ก็ขามหวานทั้งเพื่อนเลยนี่
เออ อืม
ขามหวานขามหวานก็หลายสายพันธุ์อยู่มีสายพันธุ์อินทผลัม
อืม เออ
ตาแปะอิหยังละโอ้ยหลายอย่างอยู่ครับ
โอ้ พันธุ์มะขามหวานหั่น
บัดนี้ถ้ามันสุกแล้วก็ชิมเบิ่งมัน
อื
คันคันมัน
ม
คันมันรสชาติบ่ได้คันมันส้มเฮาก็
อันนี้หั่นน่ะ
เฮาก็โค่นเลย ให้ต้นไม้เฮามันใหญ่ที่เหลือ
<laughs> อืม
เออ
พุ่นน่ะเนาะ
อันนั้นมักตองมักตองหน่วยใหญ่ๆอ่ะมักตองปุยฝ้าย
คักๆๆๆ ไส
ปีเป็นปีนี้ปีแรก
มักตองหั่น
เออ
อืม
ปลูกเขาปลูกได้สามปีปีเข้าสี่ปีอ่ะ
จะเข้าสี่ปีแล้ว
เออ
โอ
เป็นปีนี้ปี้แรกไง
ปีนี้ปีแรกเนาะ
ปุ๋ยฝ้ายเขาว่าเออ้
โอ
ปุ๋ยฝ้ายถ้าเบิ่งมันจะเป็นปุ๋ยฝ้ายหรือปุ๋ยหยัง
อืม โอ้โฮพุ่นน่ะ
บัดนี้สิบ่ให้มันสูงดอก
อืม
สิสิตัดยอดลงให้ให้ให้มันอยู่ต่ำๆอยู่นี่ล่ะ
ตัดยอดลงติ จั่งเก็บง่ายเนาะ
เออเราสิบ่เฮ็ดสูง
โอ
อันนี้เราสิเอาร่มมันซื่อๆ
้ มะม่วงต้นนี้หั่น
เออ เอาร่มมันแล้วก็ให้มันเป็นบังร่มเราก็สิซอยทางข้างอ้อให้มันให้มันไปสูงทางเทิงให้มันเป็นร่มทางเทิงซื่อ
อื ม โอ
แต่ว่าทางใต้เราสิ้ซอย
ได้การได้การ
อาจสิเฮ็ดโรงเรือนหรือว่าร้านอาหารร้านกาแฟ
เอ
ต่อไปน้ำสระก็สิให้มันเต็มแล้วให้มันใสๆ
อ เออ
แล้วก็อาจสิเฮ็ดซุ้มอาหารยาวๆไป
โซลาร์เซลล์น่ะคือเจ้าสูบมาลงสระอย่างเดียวบ่
แม่นแม่นครับ
โอ้
แล้วก็สิเฮ็ดตกแต่งปลูกดอกหมอกดอกไม้เฮ็ดหม้อง
อืม
หยางอิหยังให้มันสะอาดสะอ้านเป็นค่อยค่อยปรับปรุงไปครับ
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
ช่วงนี้คือเอาต้นไม้ให้มันใหญ่เจริญเติบโตก่อน
อืม
แล้วก็
เอาผล
เรื่องต่อมาก็สิค่อยค่อยปรับปรุงพัฒนา
เอาผล เอาผลผลิตหลักๆก่อนเนาะ
เออ
พุ่นน่ะต้นนั้นแฮ่งสูง
พักให้มัน
ทุเรียน
ต้นนั้นเพิ่นนอกหนาวน่ะกำลังฟื้น
เนี่ย โอ
นั่นใบร่วงเลย
้ นอกหนาวติ
ฤดูทุเรียนบ้านเราน่ะมันตายมันตายยามหนาวครับ
ตายยามหนาวติ
เออ อันนั้นมะเขียบ้
โอ
มะเขียบหน่วยใหญ่ๆอะ
อืม
หน่วยใหญ่ๆเราอยู่
อ
หน่วยืใหญ่ๆอะนะมะเขียบ
ม บัก บักใหญ่นั่นเนาะ
เออ เขียบหนังหน่วยใหญ่ๆ
โอ้ สอบตายยามหนาวว่าติ
ลิ้นจี่ อันนี้เพื่อหากับฟื้นจ้ะ
หากับฟื้นนี่หั่น
ต้นนั้นเซ็ตเลย
ต้นนั้นหั่น
เซ็ตสองต้นครับ
บ่เหลือเลย
อืม
โอ้
มันเวลามันเข้าหนาว จากฝนยามฝนดีๆเนาะ
อืม
เวลาเข้าหนาวปุ๊บปุ๊บจะจัดเนี่ย
อืม
มัน มันสิน็อกเลยน็อกใบเหลืองแล้วก็ใบร่วง
โอ
มันเป็นแค่บางต้นนะครับ
้ เป็นแค่บางต้นเนาะ
เออ
ต้นนี้ก็งามนี่เนาะ
คันเราเอาทันคันเราเอาทันเอาอันนั้นมันก็มันก็รอดต้นนี้
ต้นนี้งามคัก
ต้นนี้แต่งแต่งกิ่งไป
อื
แต่งกิ่งต้นนี้สิลองฝึกเอาดอกเบิ่ง
ม เออ อ๋อ
แต่งกิ่งแต่งนั้น ปีนี้สิลองเอาดอกเบิ่งต้นนี้
อืม อืม
เฮ็ดชุดใบเฮ็ดอันนั้นมันได้
สวนยางนั่นก็ของเจ้าบ่
ของอ้ายครับ
ของอ้าย โอ้
ของของผมอะสวนยางแม่นเบิดล่ะนี่ ผมก็โค่นเบิดเลย
เออ อืม เพิ่นไปไสซะอ้ายเจ้า
เพิ่นไปเฮ็ดงานทางใดล่ะ ไป ไปเฮ็ดงาน
บ่าวต่ำน่ะ
เออ ไปเฮ็ดงานกับเมียอยู่นำเมียไปเฮ็ดงานนำเมีย
อ๋อ
เมีย
แต่กี้เพิ่นก็อยู่บ้านนี่เด้เนาะ
แม่นกรีดยาง
จำว่าเห็นอยู่บ้านอยู่แต่กี้ปีกายปีที่แล้ว
กรีดยางรับจ้างกรีดยางครับ อืม
โอ
อันนี้มะกอก้ น้ำ มะกอกน้ำก็กินเบิดปีเดะ
อันนี้หั่นเอ้า
เออ เป็นตลอดเลย
โอ
ว่าแต่เราก็มีเทคนิคการเฮ็ดให้มันออกดอกหั้นล่ะ
้
ใส่ปุ๋ยใส่อันนั้นแต่งอัน
โอ้ เอาแมงหยังมาตอมดอก
ยอดแต่งอันนั้นงดน้ำ
ดอกแมงอันผึ้งมิ่มตัวนี้
ผึ้ง ผึ้งแม่นบ่
อ๋อ
กินเบิดปีนี่
โอ้พุ่นน่ะ
<chuckles>
เป็นหมากปลุดปิลิต
เออ
อืมแต่สะอ่อนแต่สะอ่อน
มีครบเบิดอยู่เดะ
คัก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 
เพราะว่ามักปลูกต้นไม้
เออ
แล้วมาส้มโออะไรไง ก็บ่รู้ล่ะมัน มาส้มเขียวหวานทางพู้นน่ะส้ม
ส้มเขียวหวานก็มี
ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งอิหยังเพิ่นน่ะ
ป๊าดโถ่
อันนี้ส้มโอหวานขาวอิหยังนี่ล่ะ
มีซุแนวอีหลีตัวนี้
<chuckles>
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มีหลายอยู่ครับ หลายอย่างที่เพิ่นปลูก เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่น้องเอ่ออยากเบิ่งหยัง อยากเบิ่งเจาะจงอันใด ให้คอมเมนต์มาในช่องวิโรจน์พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเราก็ เน้นทุเรียน
เดี๋ยวช่างโรจน์สิพาไปชมไปเบิ่งเจาะในอ่าสิ่งที่พี่น้องอยากเบิ่งนั่นๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เด้อพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่างโรจน์สิพาไปเบิ่งอย่างนั้น ติดตามชมเด้อครับ เด้อมื้อนี้ขอบคุณบ่าวกบหลายๆครับ ที่ให้โอกาสช่างโรจน์ได้แวะเวียนมาเยี่ยมชมสวนองุ่นแล้วก็สวนทุเรียนแล้วก็สวนต่างๆเนาะเขาเอิ้นว่าสวนผสมอีหลีเนาะของเจ้าเนาะ
แม่นครับ ผสม สามปีเลยแหละ <chuckles>
<laughs> คลิปนี้ลาสำนีสะก่อนครับอ่าเพิ่นก็ยังสิมีเวียกมีงานไปเอ็ดทางหน้านำครับผม
ครับ เออ นี่แหละครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผัม
บ